บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากแนวต้านบริเวณนี้เป็นแนวรับนะครับผม ครับ เอาขึ้นไปไหม เอาขึ้นไปได้ไหมครับ โอ้โห เก็บ ที พี ไปแล้วครับผม ครับ อีกไม้หนึ่งครับ จะถึงไหม ที พี อีกชุดหนึ่งครับ ถึงไหมครับ โอเค ราคาค่อยๆ ดันขึ้นไป แต่จะขึ้นไปสำเร็จหรือเปล่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ โอ้โห ประมาณพันจุดนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Pakpoom นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าถึงกลยุทธ์ ที่ผมใช้เทรดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม แต่ก่อนอื่นนั้นผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านทุกคนเลยที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ากลยุทธ์ที่ผมใช้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี้ยมีอะไรบ้าง ก็เป็นกลยุทธ์ที่ไม่ได้ยาวมากนักนะครับ ก็เป็นกลยุทธ์ที่สั้นๆครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม กลยุทธ์ที่ใช้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมครับ ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่เป็นการรอนะครับ จะบอกว่ารอไหม ก็คือเป็นการที่มันเกิด มันเกิด sideway ขึ้นนะครับ พอมันเกิด sideway ขึ้นแล้วเนี่ยครับ ผมก็เห็นว่ามันก็เปลี่ยนจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยได้กลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ราคาเนี่ยมันก็ได้กลับลงมานะครับ หาจุดที่เป็นแนวรับเดิมนะครับ แนวรับเดิมนี่ก็คือเป็นจุดแนวรับที่เกิดจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะครับผม และผมก็ใช้แนวรับนี้แหละ ในการเปิด ออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับ โอเคครับ เราไปดูในกลยุทธ์กันเลยดีกว่าครับ ว่าในกราฟที่เป็นกลยุทธ์นั้น ผมใช้เทรดอย่างไรบ้างครับ มาดูกันครับโอเคครับ เราไปดูกันในกราฟนะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เราจะย้อนเวลาออกไปนะครับ กลับไปวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันเกิด sideway ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเกิด sideway ขึ้นนะครับ แล้วก็ครับ ราคาเนี่ยมีการขึ้นไปชนะแนวต้านของ sideway นะครับ นี่ครับ ก็คือบริเวณนี้นะ พอมันชนะแนวต้านของ sideway เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็เปลี่ยนจากแนวต้านของ sideway ตรงนี้กลายเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ทำราคาเนี่ย shoot กลับขึ้นไปข้างบนนะครับผม อ่า ครับ แล้วพอหลังจากที่กราฟเนี่ยมีการกลับลงมานะครับ มีการกลับลงมานะครับ ผมก็ใช้บริเวณที่เป็นแนวรับตรงนี้แหละครับ แนวรับตรงนี้ที่เป็นที่มันเคยเป็นแนวต้านเนี่ยครับ กลับขึ้นไปทำการ buy order นะครับผม ครับ โดยลักษณะของการ buy order นั้นผมก็จะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งไว้ยาวมากนะครับ ก็ผมก็จะเห็นว่ามันมีจุดที่มันเป็นมันเป็นอะไรครับมันมันเป็นมันเป็นแนวรับแล้วทะลุลงมาก็มีโอกาสเป็นแนวต้านได้ก็คือบริเวณชุดนี้เอง ก็คือชุดช่วงนี้นะครับ ที่มันเป็นมันเกิดอะไรครับ มันเกิดที่มันเกิดแนวรับแล้วก็กลับลงมา ก็มีโอกาสที่กลับกลายเป็นแนวต้านให้เราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไป buy และทำ ที พี ที่สูงกว่าจุดแนวต้านก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำ ที พี อยู่ที่ต่ำกว่าตัวแนวต้านนะครับ โอเคไหมครับ กลยุทธ์ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีครับว่าในในการเทรดของผมเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยผมใช้กลยุทธ์อย่างเงี้ยสามารถที่จะเอาไปทำกำไรได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในการเทรดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันเลยนะครับผม โอเคครับ ไปไปดูกันเลยดีกว่าครับ จากในกราฟวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเห็นว่ามันได้ทำแนวต้านบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากแนวต้านบริเวณนี้เป็นแนวรับนะครับผม ครับ แล้วก็ผมก็ได้ใช้แนวต้านตรงนี้แหละ ที่เปลี่ยนเป็นแนวรับเนี่ยแหละครับทำเป็นจุดเข้าออเดอร์นะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจุดเข้าออเดอร์ตรงนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับผมครับ โอเคครับ เราไปดูกันต่อนะครับ โอ้โห ราคามีการดันกลับลงมานะครับผม ครับ เป็นแท่งแดงยาวเลย แล้วผมก็มี ที พี อยู่ครับ ในจุดที่หนึ่ง ก็มาดูกันว่า ที พี จุดที่หนึ่งนั้น มันจะกลับไปทำกำไรได้หรือเปล่านะครับผม ในจุดแนวรับตรงนี้นะครับผม ถึงไหมครับ ถึงไหม โอ้โห เกือบถึงครับ เกือบถึงครับ แต่ยังไม่ถึงครับผม โอ้โห นิดเดียวครับ โอ้โห เอาไงครับ นิดเดียวครับ โอ้โห นิดเดียวมาก โอ้โห จะถึงไหม ถึงไหม โอ้โห วินไปแล้วครับคันที่หนึ่งนะครับผม เก็บ ที พี ไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันสามารถที่จะกลับขึ้นไปได้ถึง ที พี ที่ หนึ่งเก้าห้าหก หรือเปล่า อ่ะ ผมเปิดออเดอร์เพิ่มนะครับ เปิดออเดอร์ตามเลย เพราะว่าเห็นว่าราคาเนี่ยมีการ buy กลับขึ้นไปนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ โอ้โห ราคาดันกลับมาผมเปิดออเดอร์ตามนะครับผมครับ โอ้โห ราคามีการดันกลับลงมาครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ดูเหมือนตลาดจะไม่ยอมหรือก็คือไม่เป็นใจให้เรานะครับเนี่ย เราจะทำกลับ ที พี ขึ้นไปได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ราคากลับลงมาก่อนนะครับ ได้ไหมเนี่ย อือหือ อาจจะต้องรอสักพักนึงนะครับเนี่ย ครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาวิ่งฉีกลงมาจากข้างล่าง ลงมาเลยเนี่ย นี่ก็อันตรายเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่ยอมขึ้นครับผมครับ ดูสิครับ โอ้โห เอาไงครับ ราคา ราคาทองคำนะครับ มีคนกลับมาซื้อบาร์ให้เราแล้วนะครับ โอเคครับ กำลังจะแตะ ที พี แล้วครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทำไมมันนิดเดียวจริงๆครับ โอ้โห ไม่ถึงครับผม โอ้โห โอ้โห เราพลาด ที พี นี้ไปหรือเปล่าครับเนี่ย อีกนิดนึง โอ้โห ลงมาก่อนครับ กลับขึ้นไปไหม กลับขึ้นไปไหม กลับขึ้นไปได้ไหมครับ โอ้โห เก็บ ที พี ไปแล้วครับผม ครับ อีกไม้หนึ่งครับ จะถึงไหม ที พี อีกชุดหนึ่งครับ ถึงไหมครับ ถึงไหม อืม เอาไงครับ เอาไงครับ โอ้โห จะถึงไหม ถึงไหมครับ โอ้โห กลับลงมาก่อนครับผม ครับ กลับมาหาแนวรับเดิมนะครับ แล้วมีการซื้อกลับขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ครับ โอ้โห ขึ้นไม่ผ่านนะครับ เพราะตรงนี้ดูเหมือนว่าจะทะลุลงมาจากที่เคยเป็นแนวรับ แล้วดันเป็นแนวต้าน แต่ถ้าเกิดเขาทะลุตรงนี้ขึ้นไป เขาก็มีโอกาสเก็บ ที พี ให้เราได้นะครับ โดย ที พี เนี่ยผมก็จะไม่เกินแนวต้านที่อยู่ข้างบนนะครับผม ครับ โอ้โห มันดันกลับลงมาครับ มันดันกลับลงมาครับผม โอ้โห มันกลับมาเก็บแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้โห โอ้โหครับ ดันกลับได้ไหมดันกลับได้ไหม ดันกลับได้ไหม ได้ไหมครับ ถ้ามันทะลุลงมานี่คือยาวเลยนะครับเนี่ย ดูท่าทางแล้ว โอ้โห แต่ว่าดูเหมือนว่าแนวรับนี้จะเป็นแนวรับที่ดีพอสมควรนะครับ มันพยายามจะดันกลับไปครับผม โอ้โห เอาไงครับ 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 อือหือ อือหือ มีแรงบายกลับขึ้นมาครับ มีแรงบายกลับขึ้นมาครับ กลับขึ้นมาครับ อือหือ ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง ชนะราคาเปิดครับ โอ้โห เป็นชนะราคาเปิดครับ งั้นมีโอกาสที่ราคานั้นจะกลับขึ้นไปบายได้นะครับ โอ้โหครับ ดูสิครับ โอ้โห แต่ดูเหมือนว่าราคากลับลงไปก่อนนะครับผม โอ้โห เอาไงครับเนี่ย โอ้โห คุณทองคำ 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 บายกันไปก่อนครับ บายกันไปก่อน เก็บบายผมก่อน แล้วค่อยกลับลงมาครับผม โอเคครับ นะครับ กลับมาที่ จุดที่เป็นราคาบายเริ่มแรกเลยนะครับ โอเค ราคาค่อยๆดันขึ้นไป แต่จะขึ้นไปสำเร็จหรือเปล่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ โอ้โห อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง ขึ้นไปอีกหน่อย ขึ้นไปอีกหน่อยครับ ที พี ของเราเนี่ย เราเริ่มเปิดออเดอร์แต่ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ ที พี เราก็อยู่ประมาณครับ ประมาณสัก หนึ่งเก้าห้าหก ก็ประมาณพันจุดนะครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มีที่เก็บลายทางก่อนถึง หนึ่งพัน จุดด้วยนะครับผม โอเค กลับขึ้นไปแล้วครับ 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 โอ้โห ครับ โอ้โห จะถึงไหม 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 ขึ้นไปได้ไหมครับ ขึ้นไปได้ไหมครับ โอ้โหครับ จะถึงแล้ว จะถึงแล้วครับ ที พี อีกหนึ่งไม้ โอ้โห ที พี ไปแล้วครับ อีกหนึ่งไม้ครับผมครับ โอ้โห อีกหนึ่งครับ จะถึงไหม ถึงไหม ถึงไหมครับ โอ้โห ไม่ถึงครับผม โอ้โห มันดันกลับลงมาก่อน อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ หนึ่งเก้าห้าห้า หนึ่งเก้าห้า ถ้าหนึ่งเก้าห้า เราเปิดที่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสี่หกนี่ก็ประมาณเก้าร้อยจุดเลยนะครับโอ้โหถึงไหมครับถึงไหมครับถึง ที พี ไหมถึง ที พี ไหมครับไม้นี้ ที พี ไหมโอ้โหไม่ถึงอีกนิดเดียวครับโอ้โห win ไปแล้วครับเก็บ ที พี ไปหมดแล้วครับ win ไปแล้วครับผมครับโอ้โหครับโอเคเลยครับโอ้โห ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมกันแล้วก็ ติดตามแล้วก็เข้ามาดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับสุดท้ายแล้วกลยุทธ์ที่ใช้ในการเทรด จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับก็ยังใช้การได้ดีนะครับผมครับขอให้เพื่อนๆนั้นมีความสุขสนุกการเทรดนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ